สวัสดีค่ะ เบลกี้จากเพจน้ำมันมะรุมผสมทองคำแท้บริสุทธิ์คุณค่าความงามจากธรรมชาตินะคะ แบรนด์เบลล่าทีค่ะ สิ่งหนึ่งเลยที่มันทำให้เบลเปิดใจ แล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะต้องเปิดใจใช้ตัว oil ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ จะเรียกว่าตัว Bella Tea Gold Moringa Moisturizing Oil เขาจะเป็นกลุ่มพวก Body Oil Face Oil สำหรับคนที่ชอบแนวแบบน้ำมันน้ำมันอะ ทำไมถึงวันนั้นเราถึงเปิดใจนะคะ ในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ หรือมาใช้ตัว Moisturizing Oil เนี่ย เพราะว่าคือหนึ่งเลยเนี่ย ใครมีปัญหาเหมือนเบลบ้างนะคะ ปัญหาหลักๆของเบลเลยอะเป็นปัญหาที่หลายๆคนอาจจะเป็นอยู่ก็ได้นะ คือหนึ่งพื้นฐานเราอะเป็นคนพื้นฐานที่ผิวแห้งมากๆ แห้งชนิดที่ว่าเป็นขุย แห้งชนิดที่ว่าเวลาเราทาครีมหรือว่าทาอะไรบำรุงต่างๆอะ มันจะชุ่มชื้น แต่พอไอ้ตัวบำรุงตัวเนี้ยมันหายไป มันเลยกลายทำให้อะ มันก็กลับมาผิวลอกเหมือนเดิม จนเราจะต้องมีครีมกระปุกหนึ่งอะ ก็คือเอาไว้ทา ยิ่งช่วงเวลาหน้าหนาวอย่างเงี้ย พอทาปุ๊บ พอแห้งก็กลับมาลอกใหม่ ทาปุ๊บแห้งกลับมาลอกใหม่ และจุดแบบพลิกผันที่ทำให้เราตัดสินใจเลย ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนที่ใช้สกินแคร์ในเรื่องของการดูแลผิวหน้าบ่อย เปลี่ยนบ่อย แล้วก็เปลี่ยนเยอะมากๆ บางทีเนี่ยเราไม่ได้แบบสนใจ ตอนแรกเนี่ยก็อ่านแค่สรรพคุณ เราไม่ได้ไปดูส่วนประกอบ แต่พอเราเปลี่ยนบ่อยๆเข้าอะค่ะ สิ่งที่มันตามมาเลยก็คือเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายมาก แล้วพอผิวแพ้ง่ายเราเริ่มสังเกตตัวเองก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่เรามีการเปลี่ยนครีมเนี่ย หรือเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าเนี่ย มันจะมีส่วนผสมของการที่มีน้ำหอม แล้วก็มีแอลกอฮอล์ หลักๆเลยปัญหาของเบลนะคะ ก็คือจะเป็นคนผิวแห้ง มากๆ แล้วก็เป็นคนที่แพ้แอลกอฮอล์ แล้วก็แพ้น้ำหอมในผลิตภัณฑ์ในเรื่องของครีมบำรุงผิวหน้า พวกบางทีเนี่ยเวลาที่เราใช้อาการแพ้มันเป็นยังไง อาการแพ้คือหนึ่งเลยนะ มันจะขึ้นเป็นผดเม็ดเล็กๆ แล้วสองเนี่ยเวลาทาไปอ่ะหน้ามันจะมีความแบบเป็นขุยๆอ่ะ มันเหมือนมันไม่ได้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีความรู้ มันอาจจะแบบไม่ได้เหมาะกับผิวหน้าของเรา แล้วก็ตอนนั้นเองเนี่ยเราก็ในเรื่องของการที่เราต้องการอะไรก็ตามที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของการที่แบบใช้ตัวเดียวแล้วมันครอบคลุมการดูแลผิวหน้าเราค่อนข้างได้ดี ตอนนั้นก็เลยเปิดใจมีคนมาแนะนำจากที่เราใช้เป็นส่วนผสมที่มีทางเคมีต่างๆ ซึ่งข้อดีของเขาก็มีนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้อะไรที่มันเป็นแบบสารเคมีในเรื่องของการใส่ในผลิตภัณฑ์มาค่อนข้างเยอะแล้วมันอาจจะต้องใช้หลายตัวในเรื่องของการดูแล โทนเนอร์ เซรั่ม eye cream นู่นนี่นั่นเยอะมากๆ ซึ่งพอเราเปลี่ยนบ่อยแล้วตอนนั้นผิวเราน่าจะอ่อนแอมากๆด้วย พอเราเริ่ม เปิดใจนะคะกับผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นธรรมชาติแล้วเราก็รู้สึกว่าเออไหนลองดูซิพอเราลองใช้ไปอะค่ะผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเนี่ยช่วงแรกๆที่เราใช้ 1-2 อาทิตย์อะเราก็ไม่ได้เปิดใจนะเพราะว่าอย่างตัว oil อะมันเป็นตัวอะไรที่เวลาทาที่หน้าของเราอะมันก็จะมีความหนักๆของหน้าอยู่บ้างตอนนั้นใช้แค่ 1-2 หยดเราก็เลยรู้สึกว่าไหนลองดูซิเพราะว่าเราอะไปใช้ครีมตัวอื่นไม่ได้แล้ว และเราก็ยังไม่อยากเสี่ยงไงอาจจะมีตัวที่มันเหมาะกับหน้าเราแต่เราก็ไม่ได้อยากเสี่ยงแล้วเพราะส่วนใหญ่อะค่ะตามที่เราเห็นเนาะในสภาพแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ยมันก็จะมีคือด้วยความที่เราเป็นคนชอบผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าที่มีกลิ่นหอมด้วยนะคะแล้วก็ชอบใช้อะไรที่ทาแล้วซึมเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเราก็เปลี่ยน way ในการดูแลผิวหน้ามาเป็น way ในเรื่องของการที่แบบไม่เอากลิ่นเลยไม่เอากลิ่นแบบน้ำหอมไม่เอากลิ่นความหอมเลยแล้วก็เราไม่เอาอะไรที่มันเป็นทาแล้วแบบหายไปเลยอะก็คือมันจะมีความผสมของแอลกอฮอล์อยู่บ้างพอเราไม่เอาตัวนั้นแล้วเรามาใช้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวน้ำมันมะรุมนะคะผสมทองคำเนี่ยครั้งแรกที่เราใช้เนี่ยเราทาที่หน้าเรารู้สึกว่าเอ้ยหน้ามันมันแล้วเรารู้เอ๊ะมันจะใช้ต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็เลยแบบลองใช้ไปเรื่อยๆอะค่ะเราเริ่มเปิดใจจริงๆแล้วตัดสินใจนะใช้ตัวนี้หลักๆเลยก็คือผ่านไป1เดือนเราก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยเพียวๆเรียวๆเลยตอนเช้ามาเราใช้ตัว น้ำมันมะรุมตัวนี้ค่ะทาที่ผิวหน้าของเราแล้วก็ตามด้วยกันแดดแค่นั้นเลยนะคะสิ่งที่มันตอบโจทย์และทำให้ชีวิตเราดีขึ้นคือ1เลยเราไม่มีอาการแพ้อีกเลย2ค่ะก็คือเวลาที่เรามีรอบเดือนอะมันจะขึ้นสิวอาจจะขึ้น1เม็ดหรือ2เม็ดแล้วรอยอะมันหายากมากแต่ทีเนี้ยพอสิวมันขึ้นปุ๊บอะเราจะใช้ตัวน้ำมันมะรุมอะค่ะทาพื้นที่นั้นบริเวณนั้นเลยสิวมันก็จะไม่ค่อยขึ้นแล้วแต่รอบเดือนมามันก็ยังมีอยู่บ้างนะแต่จะเห็นว่าใครติดตามก็จะเห็นว่าเวลาเรามันเนี่ยเราก็จะใช้ทาแล้วมันก็จะค่อยๆหายไปนะคะแล้วอย่างที่3เลยพวกริ้วรอยหรือไฟลายเล็กๆนี่เป็นปัญหาของคนผิวแห้งเลยนะคือคนผิวแห้งอ่ะจะเป็นคนที่มีริ้วรอยง่ายมากอย่างเช่นริ้วรอยหน้าผากริ้วรอยหางตาอะไรอย่างเงี้ยจะมีริ้วรอยเยอะมากแต่พอเราปรับมาใช้ตัวนี้ค่ะที่เป็น moisturizing oil เนี่ยมันทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นขึ้นริ้วรอยต่างๆก็ลดเลือนน้อยหายไปอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราทาครีมที่หน้าเนี่ย หรือผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าเนี่ยเราจะเป็นคนที่ชอบนวดหน้าด้วยก็คือเวลาทาปุ๊บเนี่ยถ้ามันยังมีความแบบมันเล็กๆเบาๆอ่ะเราจะชอบแบบนวดคอนวดหน้านวดกรอบหน้าซึ่งตัวเนี้ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราชอบพอกหน้าด้วยเวลาพอกหน้าเนี่ยเราก็จะใช้ตัว moisturizing oil เนี่ยใส่ลงไปสัก 1-2 หยดเพื่อให้ผิวเราดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะหลังจากที่เราใช้ไป1เดือนนะคะณวันนี้เราก็ใช้มาเกือบ2ปีแล้วซึ่งถือว่าใช้ยาวไหมคือถ้ามันดีอ่ะเราจะใช้ต่อเนื่องเรื่อยๆแต่ถ้ามันแบบเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าแบบ ไม่เอะอ๋อไม่แบบอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออไม่ได้ต่อกันยาวๆเนื่องจากว่าเราเคยใช้ช่วงหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าผิวหน้าเราดีอยู่แล้วใช้อะไรมันก็ดีอยู่แล้วหรือเปล่าเราก็เคยใช้แล้วก็หยุดไปช่วงหนึ่งแต่พอหยุดไปช่วงหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า มันไม่ได้ดีเหมือนตอนที่เราใช้ตัว moisturizing oil เลย เราหลังจากนั้นนะคะเราก็ไม่ได้เปลี่ยนและก็ใช้ตัวนี้มาเรื่อยๆ เป็นคนที่เวลาใช้อะเราจะใช้ระยะเวลาประมาณแบบเดือนนึงกว่าที่เราจะเปลี่ยนครีม หรือว่าถ้าบางตัวมันแบบ ทาปุ๊บแล้วแบบมันสุดๆจริงๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้ระยะเวลาสั้นๆในการลองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือ หลายๆเหตุผลนะคะที่เราเปิดใจว่าทำไมเราถึงปรับตัวเองมาใช้กลุ่มพวกธรรมชาติบำบัดธรรมชาติดูแลผิวหน้าใช้กลุ่มสมุนไพรดูแลผิวหน้านะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเวลาที่เราใช้แล้วแบบเวลาที่คนเราอะเวลาที่มันไม่แพ้อะมันก็รู้สึกว่าใช้ได้เรื่อยๆแต่ผลลัพธ์มันจะไม่ว้าวมันจะไปว้าวตอนที่เราใช้แบบระยะยาวๆจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นครีมตัวอื่นเนี่ยถ้าเราแบบใช้ไปแล้วอย่างเช่นเราจะซีเรียสมากๆกับการที่มีแอลกอฮอล์กับน้ำหอมอะถ้าเรามี2ตัวเนี้ยคือถึงมันจะดีต่อใจอะแต่ว่าการดูแลผิวหน้าหรือรักษาหน้าหลังจากที่มันแพ้เนี่ยมันดูแบบโหดร้ายมากกว่าถ้าใครที่แบบเปลี่ยนครีมบ่อยหน้าแพ้ง่ายจะเข้าใจความรู้สึกว่าแบบในการแบบเปลี่ยนครีมแล้วหน้ามันแพ้ชีวิตมันแบบโอ้ ฉันยอมแบบว่าหน้าธรรมดาหน้าธรรมดาแล้วแบบไม่แพ้ดีกว่านะคะยังไงถ้าอันเนี้ย เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้เพื่อนๆสามารถมีผิวที่ดีได้มีผิวที่เขาเรียกว่าตื่นมาแล้วดูแลแบบตัวเองแบบง่ายๆเราจะเน้นว่าง่ายๆแล้วก็ ดูแลกันไปแบบยาวๆนะคะก็ลองเปิดใจดูนะกับ Bella Tea Gold Moringa นะคะ Moisturizing Oil เป็นน้ำมันมะรุมผสมทองคำบริสุทธิ์นะคะเหมาะกับ คนที่อยากที่จะ ปรับตัวเองเนาะมาใช้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติเป็นออยล์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บำรุงให้ผิวหน้าเราดูนุ่มเนียนสวยสดใสขึ้นนะคะ ยังไงถ้าใครที่สนใจก็สามารถ inbox มาสอบถามได้นะคะ